สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะพาไปเที่ยวชมวัดพระบรมธาตุบ้านตากนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่สวยงาม มากเลยล่ะค่ะ วัดพระบรมธาตุบ้านตากนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านตากนะคะ อยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิงอะค่ะ เดิมวัดนี้เป็นเมืองตากเก่าอะค่ะ ก่อนที่จะมีการย้ายตัวเมืองไปอยู่ที่ตำบลละแหงนะคะ ตัวเมืองตากในปัจจุบันนะคะ ห่างไป ทางทิศตะวันใต้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะคะ จะมีประวัติที่ยาวนานตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีอะค่ะ พระนางจามเทวีล่องเรือเสด็จไปยังเมืองลำพูนนะคะ จะมาหยุดพักบริเวณที่เมืองแห่งนี้ล่ะค่ะ แล้วก็พบว่าเป็นเมืองร้างนะคะ ก็เลยสั่งให้มีการฟื้นฟูบูรณะเมืองนี้จนกลายเป็นชุมชนเมืองตากอะค่ะ ตามตำนานพระเจ้าเลียบโลกกล่าวไว้ว่านะคะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จโปรดสัตว์ล่องมาตามลำแม่น้ำปิงอะค่ะ พระองค์ได้เสด็จมายังดอยมหิยังกะนะคะ ตรัสกับพระอานนท์ว่าพวกเราคถาคตปรินิพพานแล้วให้นำอัฐิ และพระเกศากลับมายังดอยมหิยังกะนะคะ หลังจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานนะคะ พระอรหันต์ทั้งสี่ได้นำพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์พร้อมด้วยพระเกศาอีกสี่องค์อะค่ะ มาประดิษฐาน ขออภัยค่ะ มาประดิษฐานยังดอยมหิยังกะนะคะ แล้วก่อน เจดีย์แล้วแล้วจึงก่อเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วนำพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้ในพระเจดีย์อะค่ะ ต่อมาพระครูพิทักษ์พระบรมธาตุนะคะ หรือทองอยู่อะค่ะ ได้ไปนมัสการพระธาตุชเวดากองที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่านะคะ ท่านจึงได้จำเอามาก่อสร้างองค์พระเจดีย์อะค่ะ เหมือนเจดีย์ชเวดากองนะคะ ล้อม ล้อมรอบคุมล้อมรอบคุมเจดีย์องค์เก่าไว้อะค่ะ แล้วก็ปิดทองสวยงามนะคะ ซึ่งก็ยังคงรูปทรงสมัยสุโขทัยเอาไว้อะค่ะ แล้วก็สร้างพระบรมธาตุองค์เล็กๆ อีก สิบหก องค์นะคะ เป็นเจดีย์ใส่พระพุทธรูปอีก สิบหก องค์อะค่ะ และโขงจุดไฟเทียนอีก หก โขงนะคะ ไว้สำหรับไว้อยู่รายรอบเจดีย์องค์ใหญ่ด้วยนะคะ สำหรับประวัติของหลวงพ่อทันใจที่วัดพระบรมธาตุบ้านตากนั้นนะคะ พระครูบาตานะคะ มีความประสงค์จะสร้างพระพุทธรูปขึ้นสักองค์หนึ่งอะค่ะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมได้พร้อมใจร่วมกันนะคะ เริ่มก่อพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูน ปางมารวิชัยนะคะ หน้าตัก สามสิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็ลงรักปิดทอง ลงรักปิดทองคำเปลวอะค่ะ ประกอบพิธีพุทธาภิเษกหนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะคะ เสร็จพอดี โดยคณะศรัทธาได้ตั้งชื่อว่าพระเจ้าทันใจอะค่ะ เพราะทำสำเร็จเร็วทันใจนะคะ ต่อมามีญาติโยมได้ตั้งจิตอธิษฐาน ซึ่งขออะไรก็ได้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ นับเวลาจนปัจจุบันนะคะ ประมาณ สองร้อย กว่าปีมาแล้วนะคะ วัดพระบรมธาตุบ้านตากนะคะ ถือว่าเป็นวัดที่สวยที่สุดของจังหวัดตากเลยล่ะค่ะ แล้วก็สวยงามเป็นอันดับต้นๆด้วยนะคะ และวัดก็ยังได้มีการจัดงานในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในทุกปีอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังมีงานประเพณีที่สำคัญก็คือประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้านะคะ เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการบูชาพระบรมธาตุ โดยจะจัดขึ้นในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำแล้วก็ สิบห้า ค่ำเดือนเก้านะคะ เป็นเดือนเก้าของภาคเหนือค่ะ ประมาณปลายเดือนพฤษภาคมหรือเดือนมิถุนายนของทุกปีนะคะ ซึ่งภายในงานก็จะมีการจัดขบวนแห่ทั้งขบวนกลองยาว ขบวนปัจจัยไทยทานนะคะ ขบวนต้นเงิน ขบวนต้นผ้าป่า ขบวนตุงไทย แล้วก็ผ้าห่มองค์พระธาตุนะคะ แล้วพระเจ้าทันใจที่วัดพระบรมธาตุบ้านตากนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ ยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีมะมี ปีของผู้ที่เกิดปีมะเมียอีกด้วยนะคะ มีความสุขในทุกๆวันและก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ